ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ ຊິມາຫາຢູ່ຫາກິນຄືເກົ່າ ຫາປູຫາປາທຸກຄົນເອີຍ ຕຶກແຫ ຫາແຊໄລ່ມອງທຸກຄົນ. ນີ້ ບັ້ງໄລ່ມອງ. ລໍລຸ້ນທຸກຄົນ ລໍລຸ້ນວ່າມັນຊິມີປາຫຼືບໍ່ນະທຸກຄົນນະ. ຖືກແລ້ວທຸກຄົນ ຖືກແລ້ວ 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 ຖືກແລ້ວ. ໂອ້ ໂຕນັ້ນຈັ່ງໃດຍັງຄືນ ມາຕຳມອງຄືນໂຕນັ້ນ. ໂອ້ຍ ປິ່ນຄືນ ຮູ້ຈັກຄວາມມາເລີຍ. ນີ້ ນີ້ ອ່ານ ເອົາເບິ່ງປາ ຮູ້ລະ. ໂອ້ຍ ປາຕົວໜຶ່ງ ປາຕອງ. ໄດ້ປາເຂັງໃຫຍ່ທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ໄລ່ມອງນະທຸກຄົນນະ. ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ປາປະ ປາປະ ປາປະທຸກຄົນ. ມາ ໂອ້ ສອງໂຕທຸກຄົນ ສອງໂຕ. ຕີນມັນນະ ມັນຫົດເຮົາ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງມອງຈຸດໃໝ່ ຍ່າງຈຸດໃໝ່ທຸກຄົນ.
ເດີຈັກໂຕ
สูด
นี่ทุกคน ปลาผีแต้มทุกคน ปลาผีแต้ม
แน่นอน
โอ้ ปลาบ่อปลาปะ โอ้ ทุกคนถือได้ถือแล้ว โจมเอาแล้วไหม มันรูดได้
เรียกเยอะมากเลย
ฮะ โชมเอาโชมเอาโชมเอา โอ้โอ้โอ้นี่ โชมเอายังวะ มันรูดมันรูด
แสดงว่ามันลงมาแต่นองพุ่นมัดป่าเนาะ
เชื่องั้นไปละ โอ้ยทุกคน นี่นอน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 อยู่ โอ้ยไปพร้อม
ชูดเลยไม่ได้ถึงว่าเอาชูดมันยึงขึ้นมาหน่อยจับเอา
โอ้ยบักใจหรือ
ขันงมแล้วมันดึงแล้วมันขาด ยึงขึ้นมาจับเรื่อง เวลามันตีแล้วก็ปล่อยไป ขันเราโชว์มา
แม่นผู้ไทยไล่ทุนมาอีก
ขันเราจับนั่นบอกเวลามันตีเหรอ
โอ้ไปละ บักใหญ่นึง
เขาจกไปแล้วมันทำมือ
มันใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
กลัวเลย ไล่ตัดท่านอีกไหม
ใช้สูตรตรงนี้นะเอาไปเลย
ลุบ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 
ตัดหันไล่พี่มัน
มาไล่ไหมทุกคนเลยอ่ะโอ้ ไปพูดเลย
บอลเฮาตักน้ำเลย
ไปที่แยงก่อนทุกคน ฮะปลาเข่งไปใช่ละ โอ้ปลากระแดงมาแล้วทุกคนเลย โอ้ปลาเข่งง่ายทุกคนเลย ชิงแม่ใหญ่
ไม่ที่ฟัง มันเขาใกล้อยู่
แม่งก็ใกล้ บ่มันออกเดิน นะพัว
นี่ทุกคนนี่ก็ปลาแห่ทุกคนเลย ปลาแห่ ปลาผีแต้ม อ่ะอันนี้ก็จะได้เมื่อหากินข้าวง่ายทุกคนเลย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อ ທຸກຄົນ ນີ້ກະມາຮອດຖຽງກະຕົ້ມ ທຸກຄົນເອີຍ ຕົ້ມມື້ນີ້ນະ ຕົ້ມສົ້ມ ເຮັດເມນູສີມືເອງທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ ຕົ້ມໃສ່ມົດສົ້ມ. ອັນນີ້ນະ ຂີ້ມັນທຸกคน ຂີ້ມັນລະ เฮาสิเอาะใส่แจ่วนะทุกคนนะ เอาะใส่แจ่ว ขี้เอาะเพมันนี่นะ นี่ทุกคน โอ้ เด้อ ตอนมันใหญ่ๆ โอ้ ใส่หมดส้มทุกคนเลย ชิมก่อน โอ้ สุดยอดทุกคนเลย ยอดแซ่บ โอ้ สุกเรียบร้อยทุกคนเลย ชิมก่อนทุกคน โน่เลิกทุกคนเลย มา เนี่ย โอ้ย คนตัก ตัก ตัก บัดนี้ตักแจ่วก่อนทุกคนเด้อ แจ่ว แจ่ว แจ่วพี แจ่วจะขี้มัน ตักต้มปลาทุกคนเลย มาเลยครับ ต้มปลาใส่มดจุ่ม โอ้ย อ้าวกระตกมาหำกระตกมา ใส่กระตกใส่กระตกมากินมันเนี่ย
เป็นนิกนะ
เอา มาทุกคนใส่กระตกไปกินมา เอา มาทุกคนเข้าง่ายเข้าง่าย มาชุด โอ้โห ซื้อยันมันหิวข้าวเลยนี่นะ ซื้อมะขามไป
คืออ่ำเดี๋ยว
เอามาทุกคนมา
กินข้าวกันเนอะ ต้มปลาไง
หอน
พี่มันก็ยังอยู่ ไม่ใช่มัน
คือมัน
สะเดาเนี่ย มีวิตามิน
บ่ได้กินเลย เอาอย่างนี้นะ วางหามองกล้อง